สวัสดีครับตัวนี้เป็นยันม่านะครับดีเซลนะเครื่องยนต์อยู่ประมาณ6แรงนะครับ เก่าญี่ปุ่นครับจะติดเครื่องให้ดู ตัวนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ของมัน นี่ครับที่ขัน นี่ครับนิ่มๆเลยเก่าญี่ปุ่นนะครับ เครื่องนิ่มๆเดี๋ยวจะเดินหน้าให้ดูครับเอาเบาเครื่องนิดนึง อันนี้โรตารี่ก่อน นี่ครับโรตารี่ นี่ครับโรตารี่มีปั่นช้าปั่นเร็วนะครับมีหลายเกียร์เลย นี่ครับไว ครับ เดี๋ยวเราจะเดินหน้าให้ดูครับ เดินหน้าเอาเกียร์หนึ่งพอ เอาเกียร์สองแล้วกัน นี่ครับเดินหน้า เดินหน้านิ่มๆครับ เบรก อันนี้เราจะถอยหลังนะครับ ดันไปตรงนี้ดันไปท้ายสุด เห็นไหมครับ ถอยหลัง ต้องมาดันข้างหลังนะครับถึงจะได้ นี่ครับ ถอยหลังนิ่มๆเลย ถอยหลังพร้อมพวน พวนด้วยถอยหลังด้วย ดีเซลครับคันนี้สวยๆเครื่องยนต์6แรง นี่จุดการทำงานครับ ครับดับเครื่อง นะครับ เก่าญี่ปุ่นพร้อมใช้ ยันม่าเครื่องยนต์6แรงครับคันนี้ราคาไม่แรงครับ สนใจโทร 0851087093 ครับเป็นรุ่นลูกปืนแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ